มาพี่น้อง เมนูต้มมื้อนี้ ต้มของใหญ่เลยมื้อนี้ไผ่ แต่โม อืม ใส่ไปเลย ตวด แต่หมอโมกก อ่า ต้มปลาคอใหญ่เนาะ นี่ พริกเทศของใส่เข้าไป ปลาคอเน้นๆ สดน้ำโกโก้เลย ใบม่วงพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย นี่ อ่ะ ใส่สมีก่อน ปิดฝาไว้ บับ อ่าเดี๋ยวปลาสุกก่อนต้องมาปรุง นะ เบิ่งพี่น้อง เออ ไก่สุกเดี๋ยวเดี๋ยวพลิกทางก่อนพลิกทางก่อน หอนหอน โอ้โอ้โอ้ โอ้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 ขาดด้วย โอ้บอกไง นี่ คันนี้ปรุงเด้อนี่บอกคันนี้ปรุงเด้อนี่ เดี๋ยวมันเปียยังหน่อยก่อนจะแสบ ปิดฝาไปจะขาวก่อน นี่ นะ เออทีนี้สุกแล้ว สุกแท้แน่นอน ปรุงก่อนพี่น้อง ใส่เกียร์เข้าไป นี่บ่เมียนผงนัวได้นี่ตรวจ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  เนี่ย โอ้ยน้ำข่อยใส่ว่ะ นี่ เอากระแยงครับ สำเนียง หอมตัว นัว โอ้ หอมผักกระแยงขนาดว่าถึงน้ำห้อนนี่ ครับพี่น้องเอ้ย ต้มปลาคอใหญ่เนาะกินเบิดบ่นี่ เอาชิมก่อนเค็มหรือจาง พอดีแล้วพอดีแล้ว ปลาใส่ยังน้อยเพิ่มความกินกินมันโอ้ ใส่เบิดเลย มาทีนี้ กินกันครับ มึงไป โอ้ยหัวบุกใหญ่เลย ผู้ใดมากินน้ำข่อยนี่ข่อยให้กินใส่ มา